สำหรับคลิปนี้นะครับก็นะครับ ครูโต้งค้าเศษนะครับ มื้อนี้มาซื้อเศษที่เรือรักบึงนะครับ อำเภอบึงโขงหลง จังหวัดบึงกาฬนะครับ รับซื้อเศษนะครับ ในเขตอำเภอเซกา บึงโขงหลงนะครับ และใกล้เคียงนะครับ รับซื้อแล้วก็สามารถโทรมาได้เลยนะครับ ซื้อเบิดทุกอย่างนะครับ บ่ว่าสิเป็นนะครับ ขวดพลาสติก ขวดแก้ว ขวดเหล้า ขวดเบียร์นะครับ ทุกอย่างนะครับ ที่เป็นเศษขยะเนาะ ซื้อในราคาดีนะครับ ซื้อในราคาเป็นกันเอง ราคาดีเลยนะครับ ผู้ใดอยากนะครับ ให้เฮาไปซื้อเศษอยู่บ้านนะครับ อยู่ซ่องก็โทรมาได้นะครับ ที่เบอร์ 0974546470 นะครับ เบอร์สิขึ้นอยู่ในหน้าปกคลิปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากๆ ครับ